สำหรับคนที่เปิดธุรกิจ car care ล้างรถ ร้านตัดฟิล์มกรองแสง หรือร้านป้ายที่ต้องการต่อยอดธุรกิจ ที่กำลังเป็นเทรนด์กระแสในปัจจุบันนี้คือธุรกิจตัดฟิล์มกันรอยรถยนต์ เราเป็นผู้นำครบวงจรทั้งขายฟิล์ม สอนผู้ที่ไม่มีความรู้ตั้งแต่เริ่มต้น มีเครื่องตัดฟิล์มกันรอยขายทุกขนาด หน้ากว้างเจ็ดตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ เมตร สามสิบ เมตร หกสิบหก ราคาส่งคุณภาพสูง แนะนำวิธีการใช้งานทุกขั้นตอนในการเปิดร้านทำธุรกิจฟิล์มกันรอยทุกขั้นตอนสำหรับมือใหม่และมือเก่าที่สนใจมาเรียนรู้ต่อยอดธุรกิจเดิมของคุณ หรือคนที่รักเกี่ยวกับรถต้องการทำธุรกิจด้านนี้ เรามีช่างที่ทำงานด้านนี้โดยตรง โดยทำงานมากกว่า สิบ ปี จับมือสอนวิธีการทำไฟล์งานเพื่อนำไปตัดฟิล์มกันรอยในโปรแกรม ColorDraw หรือ เอ ไอ และมีอุปกรณ์ช่วยในการสแกนแปลงไฟล์เพื่อเออไปใช้งานตัดในโปรแกรม ColorDraw และสั่งออกที่เครื่องตัดฟิล์มกันรอยได้โดยตรง มีช่างสอนวิธีการติด ติดยังไงไม่ให้มีฟองอากาศสอนทุกขั้นตอน พร้อมสามารถประกอบอาชีพได้เลยครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ